สำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ TOYOTA VIOS 1.5 เกียร์ธรรมดาปี 2010 ได้สีขาวสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นข้าราชการนะลูกค้าขานะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ 1,497 ซีซี 109 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้มีรถเก๋งซีดานมาฝากนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ คันเล็กๆ ไว้ใช้งานน้องอ้อนแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ TOYOTA VIOS 1.5 เกียร์ธรรมดาปี 2010 ได้สีขาวสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นข้าราชการนะลูกค้าขานะคะ เป็นรถที่บอกได้เลยว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากจริงๆ เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูว่าภายนอกภายในคันนี้สวยแค่ไหนและที่สำคัญเลย วันนี้มาเป็นมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วลูกค้าขาคันนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ กับราคาเพียงแค่ 169,000 บาทเท่านั้นนะคะ 169,000 บาทเท่านั้น ได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว E นะคะ 1.5e เกียร์ธรรมดานะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของได้ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมๆ แล้วก็มาพร้อมกับยางมิชลินมาให้นะคะ นี่เลยนะคะ หน้ายางยังเต็มนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ และที่สำคัญล้อแม็กสวยๆ เจ้าของเดิมถือว่าขับเก่งเลยค่ะคันนี้นะคะ ไม่ได้มีริ้วมีรอยนะคะ และที่สำคัญตัวรถเองนี่เลยนะคะ ภายนอกภายในนะคะ ด้านในเองเป็นเบาะผ้านะคะสภาพภายในนี่คือสวยมากลูกค้าค่ะดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีติดโทรมนะคันนี้บอกได้เลยว่าการันตีในความสวยนะคะ ทั้งภายนอกและภายใน ตัวคอนโซลกลางเองนะคะ ระบบการใช้งานภายในวิทยุ FM AM ต่างๆ ระบบแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะแอร์จะเป็นแอร์แบบ manual มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็เป็นตัว เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ นี่เลยภายในนะคะด้านในด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ระบบภายในเป็นไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกเองนะคะ หรือว่าตัวด้านหลังเดี๋ยวด้านหลังเราอ้อนจะพาไปดูว่าคันนี้สวยมากๆ และที่สำคัญรุ่นนี้คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะลูกค้าขานะ เป็นรถสวยเดิมที่ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ นี่นะคะ TOYOTA VIOS นี่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้เป็นโฉมตัว E เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังเลย นะคะ สำหรับด้านหลังเองอย่างที่บอกไปแหละว่าคันนี้เขาเป็นรถ สวยตรงรุ่นตรงสเปคนะคะน็อตเดิมๆนะคะ สีเดิมๆไม่เคยขยับลูกค้าขาตัวนี้นะคะ โครงสร้าง body เดิมๆสวยๆมาให้แบบนี้และที่สำคัญด้านหลังนี่กริบมาก ดูเลยว่าลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดในการดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะคะ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นพรมเองนะคะ ด้านล่างด้านหลังนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่เองนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์ต่างๆ คันนี้ก็มีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ของเขา อย่างที่บอกไปแหละว่ารถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่ได้มีร่องรอยของการติดแก๊สมานะคะสำหรับรุ่นนี้ได้เกียร์ธรรมดาขับสนุกสำหรับใครที่ชอบรถที่เป็นรถเก๋งซีดานนะคะ รถคันเล็กๆ ไว้ใช้งานนะคะ เน้นขับในเมืองและชอบเกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว รุ่นนี้คันนี้มาเป็นมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆ กับราคาเพียงแค่ 169,000 บาทเท่านั้นนะ 169,000 บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูด้านในแล้วก็เลขไมล์เลยนะคะ ที่บอกไปว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ลูกค้าค่ะ นี่เลย สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 193,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยดูแลดีนะคะ เฉลี่ยแล้วลูกค้าขาถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยดูด้านในสภาพภายในของเขาไม่ว่าจะเป็นหัวพวงมาลัยเองต่างๆนะคะ ตัวเกียร์นะคะคอนโซลด้านใน สภาพสวยกริบสมบูรณ์นะคะ ยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยสำหรับตัวนี้นะคะแอร์เนี่ยแอร์เย็นๆมาให้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้นะคะ ดูระบบไฟต่างๆนะคะยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย อย่างที่บอกไปว่าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยขับสนุกแน่นอนและที่สำคัญเราไปดูห้องเครื่องกันหน้าห้องเครื่องว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.5 ลิตรนะรุ่นนี้คันนี้นะคะ ตอบโจทย์กับการใช้งานแน่นอนสำหรับคันนี้รถเก๋ง Vios แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ยอดฮิตกันเลย ทุกวันนี้ก็ยังฮิตอยู่ขับขี่บนท้องถนนไปไหนมาไหนยังจะเจอกันกับรุ่นนี้อยู่นะคะสำหรับตัวนี้เอง สภาพห้องเครื่องคันหน้าสวยๆเดี๋ยวซูมให้ลูกค้าดูเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ 1,497 ซีซี 109 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเลยนะคะ ใช้งานได้ทนทานอยู่แล้วในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ในส่วนของโตโยต้านะคะ อยากบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ กับรถใหม่ป้ายแดงที่ 500,000 กว่าบาท แต่วันนี้นะคะ มาเป็นมือ 2 ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ลูกค้าค่ะ 169,000 บาทเท่านั้น 169,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูล inbox เพิ่มเติมเข้ามาหาน้องอ้อนได้เลยที่เบอร์ 0615415387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เบอร์นี้ save ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอน ไม่ต้องกังวลไปลูกค้าขานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพแน่นอนเพียงแค่โทรแล้วก็ add ไลน์มาหาน้องอ้อนนะคะ วันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นแล้วก็ราคาดีๆในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ